สวัสดีค่ะ พบกับการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร จากทางเทศบาลเมืองตะพานหินค่ะ ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ประจำปีพุทธศักราช 2569 อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2562 มาตรา 30 และตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการดำเนินงานตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2562 ข้อ 23 ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ภายในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สำรวจมาแล้ว มาจัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และเพื่อประกาศไว้ณสำนักงาน หรือที่ทำการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสถานที่อื่นตามที่เห็นสมควร ไม่น้อยกว่า 30 วันนั้น บัดนี้เทศบาลเมืองตะพานหินได้ดำเนินการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และได้จัดทำแบบบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพดส3เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จึงขอให้เจ้าของผู้ครอบครอง ผู้ใช้ประโยชน์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ในเขตเทศบาลเมืองตะพานหิน ได้ตรวจสอบรายละเอียดตามบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แนบท้ายประกาศนี้ อันหนึ่งหากเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพบว่ามีข้อมูลในบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง สามารถแจ้งขอแก้ไขรายการดังกล่าว ภายใน 15 วัน ณ งานแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน กองคลังเทศบาลเมืองตะพานหิน ในวันและเวลาราชการ นับแต่วันที่ได้รับหนังสือ เพื่อเทศบาลเมืองตะพานหินจะได้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งค่ะ ประกาศเทศบาลเมืองตะพานหิน เรื่องการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ประจำปีภาษี 2569 อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 30 แห่งพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2562 และข้อ 23 แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการดำเนินการตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2562 และข้อ 5 แห่งประกาศกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการดำเนินการตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2562 เทศบาลเมืองตะพานหินจึงขอให้เจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลง การใช้ประโยชน์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เพื่อเป็นฐานข้อมูลในการจัดเก็บภาษี และลดหย่อนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งจะดำเนินการจัดเก็บภาษีประจำปี 2569 ทั้งนี้ให้ท่านนำสำเนาโฉนดที่ดิน เอกสารสิทธิ์ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน รูปถ่ายที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่มีการเปลี่ยนแปลง พร้อมรับรองสำเนา มาแจ้งแก้ไขเปลี่ยนแปลง ได้ที่กองคลัง ฝ่ายแผนที่ภาษีและทรัพย์สิน ชั้นล่างเทศบาลเมืองตะพานหิน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ 29 ธันวาคม 2568 ค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลเมืองตะพานหิน โดยเทศบาลเมืองตะพานหินได้จัดโครงการส่งเสริมกิจกรรมศูนย์เยาวชน โดยจัดให้มีกิจกรรมดังนี้ 1. กิจกรรมการออกกำลังกายเต้นแอโรบิก ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธในเวลา 18 นาฬิกา ณ บริเวณชานเขื่อนริมแม่น้ำน่าน 2. กิจกรรมออกกำลังกายเต้นลีลาศตั้งแต่วันพฤหัสบดีถึงวันเสาร์ในเวลา 17 นาฬิกา ณ บริเวณโรงยิมอเนกประสงค์ โรงเรียนเทศบาล 2 สาธิตมหาวิทยาลัย ราชภัฏเพชรบูรณ์ โดยหยุดกิจกรรมซึ่งตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ จึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชน ชาวตะพานหินได้มาร่วมกิจกรรมออกกำลังกายกันค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข่าวสารต้องการในเทศบาลเมืองตะพานหินประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงได้ที่งานประชาสัมพันธ์ชั้น 2 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ทุกช่องทางการติดต่อของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook line YouTube หรือ TikTok แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ